มามาเพื่อนกูเตรียมรถรอมึงแล้วมาเพื่อนกูเตรียมรถรอมึงแล้วมึงก็ฟาร์มไม่จบเนาะไปกันเลยเอาตายหากันหมดเลยว้าโอ๋ยไอแอร์ดรอปนี่มาสองอีพีแล้วคุณผู้ชมนะ ดวงไม่สวยไม่ตายอย่างนี้นะคุณผู้ชมตายเลือดส่วนยังว่าบาปซะนะแต่ถ้าตายแบบนี้แบบโคตรสวยนะต้องเข้าวัดไปลดน้ำมนต์นะครับคุณผู้ชม <Are here. S 1> มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิดและไอดีเกมออนไลน์ระบบเติมเงินออโต้สะดวกรวดเร็วปลอดภยัยรวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทยครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมวายหนึ่งหนึ่งสามสามเหมือนเดิมนะครับนะกลับมาอีกครั้งกับฉากเกลียนเกียฮาฮาของฟรีไฟนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปชมคลิปกันช่วยกันกระทืบไลครให้ผมหน่อยคุณผู้ชมผมขอคุณละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามจากคุณผู้ชมได้ไหมครับเพื่อเป็นกําลังใจให้ผมนะผมจะได้มีกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปนะครับคุณผู้ชมป่ะเมื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะเก ไก่ให้โปแบกครับทุกคนดูดิเนี่ยไอเนี่ยมันโปครับอุ้ยหัวทุกเม็ดเลยทุกคนดูดคุณดูครับหัวทุกนัดมันไม่ได้ใช้ตัวละครอะไรอะครับเนี่ยแม่งแม่งม่งพันยาดูดิเดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณดูมันยิงหัวเนี่ยดูคิวมันดิคุณดูเนี่ยโอ้โหนี่ไม่ใช่สายหัวเน้นๆน่าจะโปล็อกเป้าเลยนะเนี่ยดูคิวมาสิบสามคิวดูดิโอ้โหวิ่งอย่างเร็วเนี่ยเห็นไหมมันยิงอะไรโดนหัวแล้วคุณอะ ให้โปรแบกมันไม่ได้ใช้ฮันรี่ทำไมแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยเมื่อกี้ผมก็เพิ่งเห็นไปแม่งวิ่งพันยาเว้ยอะไรของมันวะเน่เน่เน่เฮ้โปรจะตายโปรจะตายเกียนเกินให้โปรแบกนะทำดีแล้วเพื่อนเฮ้ยเอ้าทำไมทำอย่างนั้นน่ะตาหวอดยังไงไปช่วยหน่อย ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่บอกเลยว่าโคตรทานะคุณผู้ชมนะเอาดอกไม้แม่สาวสาวแจ้งตาบอดน,นะเจอคืนนะอะไรเนี่ยตลกอยู่ล่ำไปเฮ้ยจริงดิเขาปั่นทันเหรอ,อใช้เครื่องหรอ,ขอเขาแข่งกับพวกนักกีฬานะเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นจักรยันมอตราทอนนะพวกนี้ทุกคน เขาปิเครื่องยนตทุกคนไอที่ขัคือขับไม่ควนแล้วเขาพ่นเศนาเขาอ่ะโอเกลียนกึ้นเหมือนผมไม่เคยขึ้นนะครับคืออะไรทุกคน ขึ้นแดงแล้วขึ้นแดงแล้วโอ้ยแดงแล้วสศรษฐีนต้เห่อรอไม่ไม่ผมผมเข้าใจอารมณ์นะผมยังจําได้เลยตอนผมขึ้นฮีโร่อีกครั้งแรกก็อารมณ์ประมาณนี้เลยทุกคนรู้เมื่อไหร่คืออะไรทุกคนเอาทุกคนก็คงจะรู้จักกับตู้บนเเิมนะครับแต่ว่าถ้าเราขึ้นไปยืนแบบนี้นะครับมันจะเรียกว่าเติมบนตู้นะครับรู้เมื่อไหร่นะครับเอาทุก เอาไปสามเขียบเติมบนตู้โอ้ยก็คิดได้เนาะเปล่าขโมยไอวอนะไอวอมันเดินมาเองคืออะไรทุกคนอ๋อให้ให้เป็นให้ให้เป็นกวิ้น ออกไอ้นี่ผลิตไอ้วอมาให้ไอ้เนี่ยเรียนแขโมยโดนโน่นโนนโนนย่องเบาบาขโมยของเพื่อนมาเป็นของตัวเองนะเรียนจัดยังไงยังไม่รู้ตัวเอ้าไอ้วอหายคลิปนี้เป็นคลิปของต่างประเทศนะครับคุณผู้ชม ห <Okay. S 1> ลมเฮ้ย <Hey! S 1> อ้าวได้สูตรแล้วครับคุณผู้ชมถ้าหากเราโดดจากเวลาเราเหยียบหัวเพื่อนอยู่เราโดดลงไปคือมันจะเลือดไม่ลดเวลาตกจากที่สูงนะนี่งไงเห็นเมื่อกี้เนี่ยเห็นพร้อกันเลยต้องไปลองซะหน่อยแล้วมั้งเนี่ยในเกม vs ชีวิตจริง ไอ้นี่ไอ้นี่ก็มาว่ะเฮ้ยไอ้นี่เป๊ะเลยตัวนี้เป๊ะเลยเนี่ยชัดเจนเลยท่านี่อย่ไอ้ท่าเมื่ได้เกี่ยวใช่เลยท่านตะกี้เนี่ยเออเออเอาว่ะเอาว่ะนี่เออเออไอ้ท่าไก่นะ ถ้าเปิดตัวโปรลีก็มาว่ะห้าห้าห้าคืออะไรทุกคนเฮ้ย<ห> <laughs> ทีมไหนวะเฮ้ยทีมไหนอะทีมไหนผมเคลียร์ทีมนี้แหละทุกคนผมขอให้ได้แชมป์นะขอให้ได้แชมป์โปรลีกนะ ทีมอะไรทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ติดตามโบลยีกเลยแต่ผมขอให้ทีมนี้ได้แชมป์นะทุกคนนะแคตาเตียนผมให้ไปเลยร้อยเต้มนะไม่ต้องลงบวกในสนามไว้คำคมบาดใจคืออะไรทุกคนเสีย่องแผลลมใช่เครื่องแผลลมผมเป็นแผลลมแป๊บนึงแผลลมแป๊บนึงต้องรอนางร้อนเพ่อพี่เนี่ยนะไม่เห็นพวกพี่เสียงน่ารักเนี่ไหนผมยอมยอมร้อนเพราะเสียงน่ารักนะ เสียงขำใครวะม่ต้องคือฟันหนึ่งนะพี่ผมอยากให้พี่อยู่แถวๆบ้านผมมากเลยผมจะจับพี่เข้าบ้านผมเลยทนไม่ไหวอ่ะทนไม่ไหวอ่ะพี่ผมทนไม่ไหวกับพี่แล้วพี่เสียงน่ารักเกินไปเชิดน่ารักตรงไหนทุกตรงก็มา ยามเธอยิ้มปานอีแล้งแย่งหมาเน่ายามเธอเศร้าปานดอกไม้คล้ายกับผียามเธอยิ้มช่างอบอวนกวนส้นตีนดีคคมเลยิ้มอีกทีเตะคอพับหลับขาตีว้ายคำคมบาดใจไม่พูดกันแกสาว เดี๋ยวมันคําคมขีบสาวตรงไหนเนี่ยทุกคนมันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันหลอกให้เขาด่าใช่ไหมเนี่ยใครเคยหลับคาเกมสารภาพมาคืออะไรทุกคนโอ้ยหลับจริงด้วย แค่พักสายตาหูฟังตาหลับปากไม่ขยับก,กูว่าต้องมีคนเผากูบ้างแหละตาเขาจะหลับแต่สมองเขาคิดถึงฟีสไตล์อยู่โอ,อ้โหกูหลับไม่ถึงสิบนาทีมันเผากูแล้วมึงดูมึงดูถ้ากูกดโซนมาและ,ะปุ๊บพี่เขาจะตอบีนี่กูดูเป็นคนม่อนในสายตาทุกคนเลยหรอก็ช่วยไม่ได้อาฮาฮา <laughs> บางทีเขาอาจจะไม่ได้ปิดไม้แล้วเขาหลับแล้วก็ได้ยังยังไม่อยู่พี่ไม่ถ้าสมมติว่าพี่เขาไม่ปิดไมค์มันจะได้ยินเสียงพัดลมหรือว่าหรือว่าเสียงโกรธเขาอ่ะบางผู้หญิงส่วนมากไม่ค่อยโกรธเลยแต่พี่เขาโกรธแต่พี่เขาโกรธหัวทันนี้กับกูเลยนะหลับแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยหลับจริงด้วยแค่พักสายตาเฮ้ยเดี๋ยวทุกวันนี้เขาเปลี่ยนจากนอนในไลน์กลุ่มนอนในดิสคอร์ดมาเปลี่ยนเป็นนอนในเกมฟรีไฟแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชม งือจะฟ้องแม่เจอคนโรคจิตคืออะไรทุกคนตาอัชเราตาลายอัลายตาราออาันเราเน้าตาให้เราคนจะโผลมันแบบด้านลังด้านลังไปโดนทำไอ้จอโลกจิตนะสีทองซะด้วย เดี๋ยวทําไมปืนมันเหนยบอยู่ลําตัวมันเป็นไปได้ไง,ไงอทุกคนเกลียดยิ่งผ่ายเลยถ้าเต้นนะมีคนเป็นลมห้าสิบอร์ดอปเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ทุกคนเห็นคนนี้ไหมไอ้คนเนะี <laughs> ้ยใจแบบไม่รู้ตัวนะรู้ว่าคิดถึงแต่ทำไมต้องมาคิดถึงกูตอนเล่นเกม โทรหาพ่อผัวลบไปจ้าห้าสิบเบาเบฝึกใช้สลักระเบิดกดสลักกดโอเคอ่ะแต่ก่อนผมมาตอนอัปเดตมาผมก็ใช้ไม่เป็นนะมันใช้กันยังไงลืมไปว่าต้องกดสลักนะปั๊บเรียบร้อยไหมนี่เวลิกูด กูเจอต้นฉบับละตุ๊บเ้ยชเซดโด้ต้งสูงน,นรับได้ไงอะโอยนกลับขึ้นมาเส <laughs> ียงต้นฉบับรู้แล้วกูเจอแล้วต้นฉบับ <laughs> ตุ๊บแล้วก็อาเลยรู้เลยต้นฉบับนะ <laughs> เห็นเกาะหนึ่งเป็นเกาะสามทุกที่ คืออะไรทุกคนเ o าก็คือมองใกล้ๆ <Road. S 2> <c oughs> ก็คือเห็นเป็นอีกชิ้นนะ่ะเวลามาดูใกล้ๆนะเห็น <c oughs> ก่อนหนึ่งนี่เป็นกอดสามตลอดเลยนะเห็น <c oughs> พยาบาลเป็นกระเป๋าสามนะบอด ผมนี่อย่างชอบเลยนะเป็นยังไงกันบ้างครับผมผู้ชมสำหรับฉากเกลียนเกลียนฮาของวีฟ i ถ้าาใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไคร b ์เพื่อมกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมพบกันใหม่พีพีหน้าแล้วกันทุกคนบ๊ายบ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 ายครับบายบายไปเลยบ๊ายบายจุ๊บ